เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อรุณสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ เอฟ ซี ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ขอกราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ที่ป่วยไข้นะคะ ก็ขอให้หายวันหายคืน ให้บุญรักษาให้เทวดาคุ้มครอง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ให้สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงกันค่ะ เอฟ ซี วันนี้ย่านกก็มา พามารับพลังบวกกับหลานๆนะคะ เช้าๆกันก่อนไปทำงานค่ะ เอฟ ซี แล้ววันนี้เราก็มาส่งนะคะ คุณติ๋มสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่ง มา ชมบ้านมาตรวจบ้านตรวจความเรียบร้อยนะคะ ของบ้านสวนอุดมสุขที่คุณติ๋มกรุณานะคะ เมตตาได้มา ซื้อบ้าน หลังนี้นะคะ ไว้เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณติ๋มนะคะ อาจารย์ปี๊บเป็นอย่างมากๆเลยนะคะ ที่ ไว้วางใจนะคะ บ้านสวนอุดมสุขค่ะ วันนี้เราก็พาไปรับประทานอาหารกันนะคะ แล้วก็ ส่งกันในช่วงบ่ายนะคะ ก็เดินทางถึงกรุงเทพมหานครโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ของฝากถึงคุณพี่คุณน้องญาติๆของ เอ่อคุณติ๋มด้วยนะคะ อาจารย์ปิ๊บด้วยค่ะ แล้วก็พาไปชมนะคะ ข้าวแกงปักใต้อีกเช่นเคยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ไปเยี่ยมเยียนน้องๆนะคะ เพราะว่าเดินทางมาจากพัทลุงนะคะ มาทำมาหากินอยู่พิษณุโลก ย่านกก็เลยไปให้กำลังใจกันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
ไม่รู้ว่าได้มาอย่างเงี้ย เออ เนี่ยอมนิ้วมืออีกคนแล้วมังกร มังกรอมนิ้วมือแล้วเดี๋ยวนี้ อืม ดูเลย
ตกอมมือต่อฟ้าทลายโจรหมอเก็บขา
กี่โมงแล้วไม่รู้เนี่ยไปตรวจงาน ไป อย่าไปตรวจงานก่อนครับ อย่าไปตรวจงานก่อนครับ บ๊ายบายครับเนี่ยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายหน้าตาไม่น่าไม่ไม่คิดจะบ๊ายบายเลยหน้าตาดูแล้ว หน้าตาไม่คิดบ๊ายบายหน้าตาคิดจะร้องนั่นรอยอะไรอ่ะ อ้าวอ้าว
ทั้งหมดแล้ว
อ้าว
โอ้ยใจจะขาดกันแล
โอ้ ย้ โอ้
ว
ยเอาใครอุ้มใครก่อนดิโอ้โหต้องอุ้มคนนี้ก่อนแน่นอนเลย
นี่ลูกหวีด
อุ้ย เออค่ะอุ้มทั้งคู่เลยค่ะ โอ้โหเจ๊ดเจ๊ดเจ๊ด เจ๊ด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  ตายเลยจ้า เจ๊ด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  ไม่อุ้มไม่อุ้มมีคนอีกคนเจ๊ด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 
ให้ปู่ขับ
โอ้ปูขับนั่งไม่ได้แล้วปูเบรกบ่อย เออค่ะแบ่งกันลูกแบ่งกันแบ่งกัน ห่วงน้อง อ่ะปูนั่งท้ายเลยค่ะเดี๋ยวยากขับ มา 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 ดีใจ ไปไปไป ปูไปไปไป ไป ไปอันนี้วางไว้ไป เอาย่าอยู่ด้วยย่าอยู่ด้วย ย่าอยู่ด้วยค่ะ ไปปูอุ้มมังกร ปูอุ้มมังกร หืม แดดร้อนก็ไปเหรอ แดดร้อนก็ไป มังกรมา แกชอบ ติ๊บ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 นั่นชี้ เสียงนก เสียงนก นี่ เสียงนกค่ะนก นกอ่ะ
อืมค่ะไหนอะลูก ไหนไล่นกให้ยายให้ยายดูก่อน <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม ไหนอะลูกไหน อ่ะ ไม่เอาเดี๋ยวปัดหน้า มังกรจะไปไหนอะบอกญาติที
ไปเที่ยวไปเที่ยวครับ
มังกรจะไปไหน เมื่อวาน
ตอนไปเที่ยวครับ
หมอนัดผัดไปตั้ง
<laughs> มังกรชอบใจอ่ะมังกรยืน <laughs> มังกรชอบ <laughs> หัวเราะ เอ๊ะ เอ๊ะ ดูทำดูมาดเขายืนปู <laughs> ยืนเกาะเข่าย่าเฉยเลยเอ๊ะ เอ๊ะ กรชอบใจเหรอ กรชอบใจครับ กรชอบใจครับ อืมอย่างเท่อืม อย่างเท่ เอารองเท้ามาใส่รองเท้ามาใส่ นี่รองเท้าอยู่นี่ครับ เท้าอยู่นี่ครับ
มันจะพอดี
รองเท้าอยู่นี่ครับ
อยู่ในรถหรือเปล่า นอนอยู่บนหมามันขึ้นคันรถ
อาจจะขึ้นคันชมพูขึ้นคันชมพู ขึ้นคันนู้นขึ้นคันนู้น เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว ดูหน้าดูหน้าลอยหน้าลอยตา ลอยหน้าลอยตา อย่างนี้เร็วอย่างนี้เร็วรองเท้าเร็ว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  มาเร็ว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  เฮ้ย เฮ้ยปู ชนปูแล้ว นี่เร็วมานี่เร็ว ไป อย่าไปตรวจงานก่อนครับ อย่าไปตรวจงานก่อนครับบ๊ายบายครับเนี่ยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายหน้าตาไม่น่าไม่ไม่คิดจะบ๊ายบายเลยหน้าตาดูแล้ว หน้าตาไม่คิดบ๊ายบายหน้าตาคิดจะร้องนั่นรอยอะไรอ่ะ
ไม่ได้เขียน
เอาละค่ะขโมยถ่ายแล้วค่ะ
ไทยทั้งนั้น
เอฟ ซี คุยไปคุยมา
ก็อยู่ด้วยกันก็อยู่เมืองเดียวกัน
เขาไปอยู่สถานที่เดียว
การเลย
เมืองเดียวกันที่ไหนนะคะ
ที่นิวยอร์กครับ
นี่ เพราะว่าอาจารย์หนึ่งเขา
แล้วช่วงเวลาเดียวกันด้วยเนาะ
สอนอยู่ ใช่ <laughs> อาจจะเจอกันแล้วก็ สวนกันไปสวนกันมาแต่เขาไม่ได้คุยกัน
คนเยอะ คนเยอะ
อันนี้ได้มาเจอกันแล้ว <laughs> อาจารย์หนึ่งกับอาจารย์ปิ๊บมาเจอกันแล้วค่ะ
ทานร้านข้าวแกงเนี่ย
<laughs>
ร้านข้าวแกง
โอเคค่ะ
ที่เขามาเปิดใหม่
วันนี้คุณติ๋มมา เมตตายานก <laughs> มาเซ็นเอกสารจ่ายเงินค่าบ้านกันค่ะ เอฟซี
มาฝากมาฝาก มาฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
เออแต่จูยินดีค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ฝากเนื้อฝากตัวและมา <laughs> มาอยู่เป็นญาติกันแล้วค่ะเนี่ย
ส่งมาส่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะด้วย
ขอบคุณอาจารย์ปิ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอ
ที่มาส่ง มาดูแล
ดูแล
คุณน้าติ๋มใช่ไหมคะ ถึงพิษณุโลกเลยนะคะ ได้พารอบเมืองพิษณุโลกอยู่วันครึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์ เอฟ ซี ขายังโสดนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาอยู่ด้วยกัน
โอเคครับ
ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็ได้ข้างหลัง ค่ะ
วันนี้เราก็ มีญาติมาอยู่เพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณคุณติ๋มสวิตเซอร์แลนด์ขอบคุณอาจารย์ปิ๊บด้วยนะคะ
เช่นกันค่ะเช่นกันค่ะ
ที่ เมตตาให้ความไว้วางใจนะคะ น้องเมย์น้องหนึ่งแล้วก็ย่านกด้วย
โอ้แล้วก็ขอบคุณคุณเหน่งกับน้องเมย์ด้วยนะถ้าไม่รู้จักใน
ค่ะ
YouTube ก็คงมาไม่ถึงตรงนี้เนาะใช่ไหมคะ
ขอบคุณที่ไว้
ค่ะ
ที่จริงพี่
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
พี่ติ๋มเนี่ยติดต่อเรื่องบ้านมาตั้งแต่เมย์ยังไม่มาอยู่ที่นี่นะคะ ตั้งแต่ประกาศโครงการว่ามีแผนว่าจะขอย่านกมามามาขายที่ดินขายบ้านกับย่านก
ใช่ไหม
ตั้งแต่ยังไม่มาเลยตั้งแต่เขาแฝดสี่เดือน
น่ะ
พี่ติ๋มมาติดต่อมาก่อนเลยอยากให้ทำเป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ก็เป็นคนแรก
คนแรกเลย
ที่แบบว่าจองโครงการมา
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ๆขอขอบคุณแบบ
ทุกคนเลยค่ะ
เวอร์ชั่นพิษณุโลกหน่อย
ขอบคุณนะ
ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา ขอบคุณคุณติ๋มหนักนะ ขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณ
เช่นค่ะเช่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เช่นกันค่ะ
ขอบคุณผู้นำพา
ค่ะค่ะ
ขอบ
ด้วยขับรถมา
เดี๋ยววันหลังจะ
ขับ
ตั้งหลาย
ได้มาเป็น
รถมา
ขอบ
พี่น้องกัน
ชั่วโมง
ขอบคุณที่มีนาฬิกาสวยๆใส่
โอ้ยเช่นกันค่
ใช่แล้วได้ทุกคนเลยขอบคุณ
เดี๋ยวจะ
ะ
มาก
ให้ดูนาฬิกาที่ราคาแบบแพงมากนะในชีวิตนี้คิดว่าไม่ได้จะซื้อมาใส่หรอก
นะคะ เขาใส่แล้วก็ดีใจเนาะค่ะ
สวยมากด้วยอยากจะโชว์ให้ดูนะคะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวพาไปแคนาคาเฟ่กันค่ะ
ขอบคุณค่ะเช่นกัน ค่ะ
ใครมาแล้วเหยื่อมาแล้วต้องพาไปแล้วบอกว่าเหยื่ออะไรเหรอเหยื่อที่มาให้ความสุขเราแล้วเราก็จะพาไปทานอาหารอร่อยอร่อย
หมดตัวเลยค่ะหมดตัว
เตียงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านคุณติ๋มสวิตนะนะคะ ชุดนี้มีเตียงนอนนะคะมีโต๊ะวางทีวี โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ พร้อมทั้งตู้เสื้อผ้าค่ะ เอฟ ซี ชุดหนึ่งนะคะ เซตนี้ค่ะ เอฟ ซี หมื่นกว่าบาทนะคะ เอฟ ซี ชุดเซตเนี้ย จริงๆราคาเขาสองหมื่นกว่าค่ะตอนนี้เขาจัดรายการอยู่นะคะ มีเตียงมีโต๊ะเครื่องแป้ง มีตู้วางทีวี ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าสี่บานนะคะ เอฟ ซี นะคะ มีราวแขวนมีชั้นวางล่างบนค่ะ เอฟ ซี บาน บานสี่บานนะนะคะ บานละคู่ ค่ะ ช่องละคู่ค่ะ เอฟ ซี นะคะ ปิดไปหนึ่งบานแล้วก็ปิดอีกหนึ่งบานอย่างเงี้ยค่ะ เอฟ ซี เก๋ค่ะเก๋ไก๋ ต่อมาก็เป็น ชุดวางทีวีห้องโถงค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ วางทีวีสวยค่ะมีไฟมีระบบไฟให้พร้อมนะคะ ด้านข้างก็จะมีตู้โชว์สองข้างอย่างนี้ค่ะ ตู้โชว์ไฟ แอล อี ดี ค่ะ เอฟ ซี ก็จอทีวีก็ได้อยู่ วางอยู่ก็ประมาณ ร้อย เมตรหนึ่งเมตรกว่าๆค่ะ ร้อยนิ้วได้เลยค่ะทีวีค่ะ เอฟ ซี
มดกับหมีเขาเป็นพี่น้องกัน ที่รู้จัก
ไม่ไม่ไม่แน่ใจ
ที่เขาเขาก็ไปเปิดร้านคือแต่ตอนนี้พี่พี่มดก็คือมีร้านเยอะมากเขาก็เหมือนแบบ ร้าน
ใช่ใช่
มีเลยแล้วก็ พี่หมีก็เหมือนแบบไปอยู่ด้วยแล้วก็ตอนแรกก็ช่วยพี่มดทำเหมือนทำครัวทำแบบเนี้ยทำอะไรตอนหลังเขา
ยาอยู่กิ่งกลางอย่างนี้
อยู่ร้านตอนนั้นเขายังทำร้านอื่นอยู่
อยู่ใกล้บ้าน
จนเขาไปเปิด แล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นชื่อดื่ม
ค่ะแล้วมีแบบดนตรีสดมี
โอ้เด็กไทยไปร้านดื่มคนหนึ่ง
แล้วนี่เที่ยวเขาไม่รับไปอยู่โน่นเที่ยวไหมไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่
ย่านกก็บอกว่าปรึกษานี่เลยก็
แนะนำ
เมื่อวานคุยกันบอกโน่นนะปรึกษาอาจารย์หนึ่งเลย
แต่ก็ต้องมีเป้าหมายว่าเราทำเพื่ออะไร ถ้าอย่าง
ฟังยากคุย
คนนี้ย้ายมาแล้ว คนนี้ออกงานแล้ว อายุยังน้อยอยู่ เพิ่งจะห้าสิบสองห้าสิบสามเพิ่งย้ายมาเมื่อปีที่แล้วนี่เอง ออกเลยไง
จ้ะ
ออกแล้วก็เอาเงินสะสมออกมาหมด แล้วก็มาอยู่เมืองไทยกว่าจะได้เงินน่ะเกือบแปดเดือน
อืม
แน่เกือบแปดเดือน มันมันเหมือนประกันสังคมอะคะ
ต้องอยู่ที่นู่น ต้องอยู่ที่นู่นรอไง
ใช่ พี่เลยต้องรอไงถ้าไหนๆแล้วก็ไอ้นั่น แต่เขาจ่ายให้พี่ อ่าหนึ่งปี
อืม
ที่ อ่าที่เราออกอ่ะ
นี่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 
อ่าก็สมมุติอย่างเราได้เงินเดือนห้าพันกว่าใช่ไหม
คูณสิบสองไป
ก็ก็ ไม่ไม่ใช่ไม่ได้เต็มสิเราได้เดือนถ้าบอกว่าเดือนละสองพันห้า
อ๋อ
เอ๊ะ เออยิ้มเก่ง
ยิ้มตลอดเลยตั้งแต่เช้า
ลมณ์ดีแหละ
เนาะแปลกเนาะ
ก็เลยถึงอยากจะมาอยู่บ้านไง
นอนเยอะมั้งเมื่อเช้า
เอ๊ะ
ฮะ
เมื่อเช้านอนเยอะ
อ๋อนอนเยอะ ใช่ใช่
กินข้าวก็อิ่มด้วย
นอนถูกถูกดูดอ๋อไม่ไม่
นั่นแหละ อ๋อไม่เอา
ไม่
เด็กสมัยก่อนจะติดหัวนมนกกันตลอด
ดีแล้ว ใช่ใช่ เห็น แต่ดีแล้วเดี๋ยวฟันฟันจะมายื่นฟันจะไม่ไม่ถูก
ฟันจะเปลี่ยนอ่าไม่
มันยื่นปากเหยิน
อุ้ยทำไงเนี่ย
ทำปาก
ดูดิ
บอกทำปากแล้วทำปากแล้ว
ดูดิ ทำปากเองอ่ะดูดิไหนทำปากแบบไหนเอ่ยสวยไหมน่ะ
เป็นอะไรเนาะ
เนี่ย
ทำไมอารมณ์ดีจัง
ทำปากแบบไหนเมื่อกี้
อ้าวเดี๋ยวย่าไปเปลี่ยนลูก มีสิ่งสวยงาม และเป็นมงคล
โอ้ยยิ้มทั้งวันเลยลูกมันเป็นอะไรลูก
วันนี้อารมณ์ดีทั้งวัน
อารมณ์ดี
หลับอิ่มมาสิหรือไง
เลย นี่ไง มีสิ่งที่สวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีไซส์เล็กผู้หญิงผู้หญิงไซส์ใหญ่ผู้ชายผู้ชาย
ค่ะ อะไรกัน
ทั้งหมด หนึ่งร้อยองค์ค่ะ
เอามาให้ติ๋มมาเหรอ
ค่ะก็จะได้ไปฝากเพื่อนแล้วก็ไปฝากแม่ฝากญาติที่ลำพูนด้วยค่ะ
โอ้ย เยอะมากเลยย่านก
ค่ะ
ของแม่จาก
เผื่อเอาไปให้คนอื่นด้วยล่ะย่านก
เยอะ
เหรอ
มีหลายหมื่นองค์
เยอะมากเลย
ค่ะให้อาจารย์ปิ๊กไปแบ่ง ฝากคุณแม่ด้วยนะคะ
โอ้ แล้วเหรอคนอื่นด้วย
ไม่ไม่เหลือค่ะที่นี่เยอะค่ะอันนี้ย่านกก็ฝากสิ่งที่เป็นมงคลคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกฝากให้คุณติ๋มไปแจก
บริการ ผม
ขอบคุณมากเลยค่ะสา
เพื่อนๆญาติๆที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็
สาธุสาธุ
ฝากอาจารย์ปิ๊บไปให้คุณแม่ให้คุณป้าด้วยนะคะที่ลำพูนค่ะแล้วก็ที่กรุงเทพด้วยนะคะ
ค่ะ ไปฝากที่ทำงานได้เนาะ
ฝากที่ทำงานได้ค่ะฝากไปด้วยนะคะ
เหรอ อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะจะเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็กค่ะ มีพุทธลักษณะที่งามระดับโลก
อาจจะต้องเปลี่ยนแนว
ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยดูดิยิ้มใหญ่เลย
นั่งล่าง หลอกคนละข้างเลยคราวนี้ ไป
ทางไปปักใต้กันค่ะ เอฟ ซี เราเอาหน่อไม้มาส่งปักใต้ค่ะ นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ ปักใต้ ข้าวแกงค่ะ เอฟ ซี ถึงแล้วค่ะ
แกงหมูหรืออะไรช่วยกัน เอา
เอาเอาหน่อไม้มาฝากเขาค่ะอาจารย์
แกงหมู
หน่อไม้ที่บ้านเอง
ไม้ดองเหรอคะ
ไม่ค่ะหน่อไม้นึ่งอัดถุง นึ่งแล้วก็ไล่อากาศไว้แล้วก็อัดถุง
เอ็นดูเขา
ทานทานเก็บไปได้เป็นปีค่ะอาจารย์ มาฝากน้องนัทอาปูมา ปูปูเขานึ่งหน่อไม้อัดถุงไว้ นี่ผัด ผัดถั่วงอก ปูเอามาฝาก ทำเองจากสวน ไอ้ที่สีชมพูเนี่ยเป็นไข่ช้างหมดนะคะเขาไม่ ไม่กินอะไรมา เขาบอกว่าเอามาไว้ในรถนะแกะใส่บาตร
ไม่ให้กินแม่เลยค่ะ
ผัดถั่วงอกค่ะปู ใส่หมูใส่เต้าหู้ค่ะใส่ต้นหอม งอก เตรียมถาดมาได้เลย แล้วต้นหอมหน่อยเดียว
มีเวลากรอกกระปุกเลยอ่ะน้ำพริกอ่ะ
ค่ะอาจารย์
ป้าก็ยังอุตส่าห์แช่ตู้เย็นแช่ทำไมแกงส้ม แกงส้ม
ย่าจับนะ อ่า มาใกล้ๆ ใช้ตะหลิวถึงจะกวาด เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดถั่วงอกมาแล้วค่ะให้งอกให้เงยเหมือนถั่วเหมือนงานี่แหละ เวลาเขาทำบุญอะไรต่างๆต้องมีผัดถั่วงอกด้วยค่ะ จะได้งอกได้เงย อุมาไล่อย่างนี้เลย นี่แกงเทโพ
กว่ากว่าลูกจะมาคงยังไม่หมดนะลูกมาจากกรุงเทพสองกุมารทอง
อันนี้พะโล้ค่ะ แกงเหลือง ค่ะคั่วกลิ้งค่ะปู่ ต้มจืดมะระ มีหลายอย่างหลายเมนูนี่นี่แกงไตปลาค่ะปู่ ข้าวแกงหมูเทโพหนึ่งถุง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่านกต้องขอกราบขอบพระคุณ
ก็ผัดถั่วงอกหนึ่งถุงค่ะ
เอฟ ซีของย่านกทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ
อืม
ที่กรุณากดติดตามให้กำลังใจให้พรอันเป็นมงคลกันมาโดยตลอด
ใจ ใจเรามีคนมาอยู่
พร้อมทั้งพลังเงียบด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เอฟ ซี ขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครอง เอฟ ซี ของย่านกทุกท่านทั่วโลกเลยนะคะ ให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงมีอายุวันโนสุขังพลัง มีสตังค์กระเป๋าโตๆทุกท่านนะคะ
น้ำพริกมะขาม
สำหรับคลิปนี้ย่านกขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
น่าอร่อยมากเลย
กราบสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ
ปากก็มีน้องเหน่งน้องเนงด้วย นี่เลยค่ะข้าวแกงปักใต้ค่ะ อร่อยมากค่ะ